สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันในช่อง โชคเศรษฐีหนึ่ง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 นะครับ โดยวานร พยากรณ์นะครับ วันนี้ผมก็ได้ ทำนายพยากรณ์ โดยได้จัด ไพ่ สับไพ่ขึ้นมา หนึ่งชุดแล้วก็วางเรียงเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมีหัวข้อว่าเออ งานที่คุณจะทำต่อไปเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพราะมัน ต่อเนื่องมาจาก เรื่องของ การเปลี่ยนแปลงหรือว่าการทำงาน ลักษณะใหม่นะครับ ใบแรกที่ออกมาก็คือ Strength นะครับ Strength นี่ก็ หมายถึง เรื่องของการ ควบคุม สถานการณ์เรื่องของ ไอเดียความคิดต่างๆนะครับ ท่านสามารถที่จะ create จนมองไปถึงความสำเร็จได้เลยว่า จะต้องจะต้องทำยังไง เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ แล้วก็ อุปสรรคหรือว่าความเจริญอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ กลุ่มลูกค้าอยู่ตรงไหน Strength เนี่ยจะเป็นคนที่เห็นหมดทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อที่ยากก็สามารถที่จะทำให้มันง่ายนะครับ แล้วก็ ปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีความคิด ริเริ่มขึ้นมากมายในสมอง นะครับ อาจจะมี หลายๆ Project เกิดขึ้น พร้อมกันหรือ ต่อเนื่องหรือผุดจากไอเดียที่ ที่จะกระทำใหม่นี้ขึ้นมานะครับ ใบที่สองนะครับ ใบที่สองที่ผมหยิบขึ้นมาก็คือ The Death นะครับอ่า The Death บางคนกลัว The Death จริงๆแล้วเนี่ย The Death เนี่ยมันมันหมายถึงความตายความตายนะครับ แต่ความตายในที่นี้เราหมายถึงว่า พอตายปุ๊บ มัน มันก็จะได้เกิดใหม่ นะฮะพอพอมันเกิดใหม่ มันก็เกิด วงเวียนใหม่ การกระทำใหม่ นั่นหมายถึงว่า เรื่องเก่าๆที่แล้วมา เรื่องไม่ดีหรือเรื่อง อื่นๆที่แล้วมาเนี่ย มันโดน มันโดน close มันมัน the end มันจบ แล้ว เรื่องใหม่ จะเกิดขึ้น กับท่าน นะครับ จะเกิดขึ้นกับท่านนะครับ ใบที่สาม Queen of Cup อ่า Queen of Cup นี่ก็จะมีความสำเร็จนะครับ ในเรื่องของ ความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์นะครับ คุณจะสามารถ อยู่เหนือ อารมณ์นะครับ แล้วก็ควบคุมสติ มี สติความสัมปชัญญะ มีความอบอุ่น มี relation กับลูกค้า มีความ น่าเชื่อถือและไว้วางใจได้สำหรับ ลูกค้าของ ท่านเลยทีเดียว เพราะ ท่านเป็นถึงระดับ Queen of Cup เนี่ย ท่านจะ รับผิดชอบแล้วก็ ดูแลลูกค้าท่านราวกับเป็นลูกเหมือนท่านเป็นแม่นะครับ ท่านจะซอฟนะครับ จะไม่มีความกระด้างกระเดื่องกับลูกค้า นะครับ ก็เรามาดู Wheel of อ่า Wheel of Fortune นะครับ นั่นหมายถึงว่า กงล้อของ อ่า ความโชคดี นะครับ ในหลายมิติทั้ง ในแต่ละธาตุของท่านเนี่ยมันเริ่มเข้าที่เริ่มหมุนละ จากการที่ท่าน หยุดมานาน พอไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ย ท่านจะได้มี การ movement นะครับ ในเรื่อง ต่างๆที่ท่านคิดเอาไว้มันถึงเวลาสำหรับ ท่านแล้วนะครับผม ก็ King of Wands นะครับ ใบต่อไป King of Wands King of Wands นี่ก็คือเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องงานโดยเฉพาะเลย ท่าน ท่านนี่เหมือนกับ เป็นที่ไว้วางใจคือ เป็นที่ต้องหาคือเป็นคิงในเรื่องของ ของไอเดียของความคิดใหม่ๆของงานใหม่ๆและจะมีคนมา ไว้วางใจท่าน เพราะว่าท่านคือคิง นะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะรู้ความต้องการของลูกค้าเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ท่านก็จะจัดวางโปรแกรมให้ได้ดีที่สุดและยุติธรรมนะครับ มันจะค่อยๆเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ The Star นะครับ The Star นี่ก็เหมือนกับว่ามันจะ balance นะทั้งในเรื่องของถ้าเป็นธาตุก็เหมือนธาตุดินธาตุน้ำแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์นะครับในในกิจการงานของท่านเนี่ยนะครับเกิดดาวเกิดเป็น star เป็นเป็นผู้นำเป็น leader ขึ้นมาได้เลยในวงการนะครับผมแล้วท้ายที่สุดเนี่ยมันก็เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่การ move นะครับด้วยความรับผิดชอบด้วยความสง่างามนะครับด้วยความเรียบร้อยเพราะว่า Knight of Cups เนี่ยเป็นคล้ายๆเป็นนักรบที่มีความสุภาพนะครับแล้วก็มีความนิ่งนะครับมีความนิ่งแล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินนะครับมองปัญหาคือการคือประสบการณ์แล้วก็จะแก้ไขไปได้ด้วยดีโดยไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินธุรกิจของท่านเพราะท่านเป็นคนที่มองยาวมองไกลเนี่ยนะครับ The Strength เนี่ยเขาเห็นภาพพวกนี้เขาเห็นมาก่อนหมดเลยนะครับ Project ใหม่ท่านจะได้ขึ้นในเร็วๆนี้นะครับรีบขึ้นเร็วนี้แล้วเดี๋ยวพอมีคนไว้ใจมีลูกค้าเยอะนี่คราวนี้ละท่านจะเริ่มเริ่มวุ่นวายเริ่มเยอะละท่านก็จะต้องอทำงานมากขึ้นแต่ท่านทำด้วยความรักนี่มันมีความสนุกมากท่านก็ต้องจัดคิวจัดเวลาให้ดีนะครับดูนะครับก็จะเป็นพวก Nine of Wands ก็เหลืออีกเก้าเดียวท่านก็จะสำเร็จแล้วนะครับประมาณนั้นแสดงว่าสิ่งที่ท่านจะกำลังลงมือทำเนี่ยท่านมาถูกทางแล้วนะครับแล้วก็ Ten of Pentacles เนี่ยก็คือท่านก็จะสำเร็จนะครับมีเงินมีทองเข้ามาในกิจการตรงนี้นะครับผม ก็ขอให้ท่านที่มี บุญสัมพันธ์มีพลังงานตรงกันนะครับก็ รับในสิ่งที่ ดีๆ ไปพร้อมๆกันนะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่ง ที่ที่อยู่บนสุดนะครับที่มันมี คล้ายๆวงเล็บขึ้นมาเหมือนกระดิ่งสั่นนะครับนะกดแชร์กดติดตาม มีอะไรก็กดครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับสำคัญคือคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็น รางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ แอดมินที่ ทำไพ่ขึ้นมา มามาทายแล้วก็ จะได้ ซื้อไพ่หรือว่า หาอะไรใหม่ๆแปลกๆเนี่ยเข้ามาเสริมมา บริการให้กับ พวกท่านในอนาคตต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้ต่อเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับในช่อง โชคเศรษฐีหนึ่ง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 สี่ตัวนะครับผม อ่าแล้วเข้ามาดูในวิดีโอของช่องนะครับ